สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่อุ้มลูกไม่มีโรงพยาบาลรับรักษาจากกรณีที่คุณแม่ท่านหนึ่งได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าลูกไม่สบายหนักมากวิ่งหาโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าแต่หลายที่ปฏิเสธจนกระทั่งถึงตีสามทางแม่ตัดสินใจไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก เพื่อขอให้มีโรงพยาบาลสักแห่งรับน้องแต่แล้วเมื่อถึงโรงพยาบาลสุดท้ายก็ยังไม่รับลูกเข้ารักษาซึ่งทางคุณแม่เผยว่าลูกและแม่เป็นผู้ติดโควิด สิบเก้า ล่าสุดทางด้านคุณแม่บอกว่าตอนนี้น้องยังไข้สูง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสและอยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่สวมชุด พี พี อี ลงมารับตัวทั้งสามคนพ่อแม่ลูกไปรักษาเหตุผลที่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้ไม่รับรักษาเพราะไม่มีเตียงและไม่มีมาตรการรองรับซึ่งบางโรงพยาบาลบอกว่าอาการไม่หนักให้กลับไปสังเกตอาการที่บ้านซึ่งส่วนตัวอยากให้ลูกถึงมือหมอเพราะไข้สูงมากแล้วส่วนที่มาของการติดโควิด สิบเก้า คือคุณแม่ไปเที่ยวที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนจะทราบข่าวว่ามีคนติดโควิดจึงไปตรวจและพบว่าลูกวัยเพียงสิบเดือนก็ติดด้วยเมื่อคืนก็เริ่มออกจากบ้านย่านบางนาตระเวนหาโรงพยาบาลมาเรื่อยๆจนสุดท้ายพลเมืองดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและพามารักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีและสื่อที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทราบชื่อพลเมืองดีคือนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเขตสายไหมเจ้าของ เฟซบุ๊ก เอกภพเหลืองประเสริฐเปิดเผยว่าพอทราบปัญหาดังกล่าวจึงได้ประสานไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลเมื่อตอนตีห้าที่ผ่านมาซึ่งทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลยืนยันจะรับคนไข้ทั้งสามคนไว้รักษาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ